สวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่เราฟังเรื่องตำนานเลือดฟีนิกซ์อยู่ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะหวานว่า feel มันก็เป็นกับคล้ายๆกับนิทานนะคะเป็นเทพนิยายฟังไปเพลินๆนะคะเรามาเข้าตอนที่สิบสามกันนะคะอี้หลีเนี่ยนำเรื่องที่จอมมารให้เวลาราชาปีศาจแค่ห้าวันในการตามหาตัวของหงเพลิงเขาต่อว่าหลานซูที่ปิดบังเรื่องใหญ่อย่างเนี้ยเอาไว้ตอนนี้ก็ทำให้แดนปีศาจของพวกเรานั้นต้องเดือดร้อนกันไปหมด นางก็ทำหน้าจ๋อยบอกว่าโอย่านั้นขอร้องไว้ นางจึงไม่ได้บอกให้ใครรู้ จากนั้นหลานซูก็ตรงไปหาโอย่าเพื่อบอกให้เขานั้นหนีไป เพราะไม่เช่นนั้นราชาปีศาจนั้นต้องจับตัวของเขาส่งไปให้จอมมารแน่ๆ โอย่านั้นยังไม่รู้ว่าจะหนีไปไหนเลยแต่หลานซูก็บอกให้หนีไปก่อน สักพักพอเรื่องเงียบนั้นค่อยกลับมา ก่อนไปนั้นนางก็ยังบอกให้เขารักษาตัวให้ดีด้วย โอยาหันกลับมามองด้วยความซาบซึ้งในสิ่งที่นางนั้นทำให้เขา โอยาตรงไปหาเทพพยากรณ์เพื่อจะบอกว่าเขาเจอสตรีที่เทพพยากรณ์นั้นบอกแล้วนะ คนที่สามารถทำให้เขาใจเต้นแรง นางเป็นหงเพลิง เมื่อเทพพยากรณ์รู้ก็รู้สึกดีใจมาก เอ่ยออกมาว่าแดนปีศาจเรานั้นมีทางรอดแล้ว และยังย้ำให้เขานำขนหางของหงเพลิงไปใส่ไว้ในจุดกำเนิดน้ำพุชีวิตในแดนปีศาจเพื่อจะช่วยให้เผ่าพันธุ์ปีศาจนั้นขยายเผ่าพันธุ์ได้ดี แต่โอย่าก็บอกว่าตอนเนี้ยเขาไม่รู้หรอกนะว่านางนั้นอยู่ที่ไหน เพราะนางนั้นหนีไปแล้วทำเอาเทพพยากรณ์ปวดหัวมากที่เขาปล่อยให้หงเพลิงหนีไปเสียได้ จึงสั่งให้เขานั้นรีบออกตามหาทันที แล้วก็ยังบอกอีกว่าความหลงไหลที่เขามีต่อหงเพลิงนั่นเป็นแค่ปฏิกิริยาที่มีต่อกลิ่นอายของหงเพลิงเท่านั้น อย่าได้หลงไหลจนไร้สติ ว่าแล้วก็ผลักเขาออกไปจากกระท่อม ให้รีบออกไปตามหาหงเพลิงหำมาให้พบที่แดนสวรรค์ตอนนี้จักรพรรดิสวรรค์ก็เอาแต่นั่งทอดถอนใจในสัญญาณทั้งห้าประการที่บ่งบอกว่าถึงการสิ้นวาสนาเซียนที่เรียกว่าห้าลางสิ้นเทวา ซึ่งตอนนี้เกิดขึ้นกับตัวเองแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอาภรณ์ที่หมองหม่นลง ผมที่งอกขาว รักแร้ที่มีเหงื่อ ผิวพรรณเศร้าหมอง ไม่ยินดีในทิพอาจของตน ซึ่งตอนนี้เขามีครบเลยหมดทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ราชินีสวรรค์ที่แอบมองอยู่ รู้สึกเป็นกังวลมากที่เห็นเขาเป็นเช่นนี้ นางกลับมาที่ตำหนักด้วยสีหน้าที่ซึมเศร้า จนอีเอ๋อนั้นต้องเอ่ยปากถามว่านางนั้นมีเรื่องกุ้มใจอันใดหรือ นางจึงเอ่ยถามว่ารู้จักห้าลางสิ้นเทวาหรือไม่ อี้เอ๋อก็บอกว่ารู้จักสิแต่ท่านป้าของนางนั้นย่อมไม่ได้เป็นเช่นนั้นแน่นอนราชินีสวรรค์ก็ตอบปฏิเสธไปว่านางก็แค่อ่านเจอในตำราเทพดึกดำบรรพ์แล้วทำให้รู้สึกปลงในสังขารที่จริงเทพอย่างพวกเรานั้นใช่ว่าจะมีชีวิตอมตะแต่แค่มีชีวิตที่ยืนยาวกว่าหลายๆสรรพสิ่งก็เท่านั้นจนทำให้คิดว่าจะมีชีวิตนิรันดรแต่เมื่อถึงเวลาก็ต้องสิ้นวาสนาเสียนได้ว่าแล้วก็ทอดถอนหายใจขอตัวไปพักก่อนเมื่ออีเอ๋อเห็นสีหน้าของราชินีสวรรค์ที่ไม่ค่อยสู้ดีนักจึงคิดว่าบางทีเนี่ยท่านป้าอาจจะมีผมขาวขึ้นบ้างจึงทำให้เป็นกังวลแบบนี้ดังนั้นนางก็จึงแอบลอบเข้าไปในแดนมารอีกครั้งเพื่อจะไปเอากิ่งอ่อนของต้นไม้มารมาทำหวีให้กับราชินีสวรรค์ซึ่งสรรพคุณของหวีที่ทำจากต้นไม้มารนี้จะทำให้ผมนั้นดกดำเงางามแต่ในขณะที่นางกำลังจะลงมือตัดต้นไม้นั่นลูกสมุนของจอมมารก็มาเจอเขาคิดว่านางจะเข้ามาขโมยของจึงได้ใช้อาคมนั้นจับนางมัดเอาไว้แต่อี้เอ๋อก็ขู่ว่านางนั้นเป็นสหายกับจอมมารหากไม่รีบปล่อยเป็นได้เห็นดีกันแน่ๆสมุนคนนั้นก็ไม่เชื่อว่านางจะเป็นสหายกับจอมมารจริงๆจึงไม่ได้ปล่อยตัวแต่แล้วเมื่อจอมมารมาถึงก็บอกให้ไปซะอี้เอ๋อนั้นก็รีบเอ่ยกับสมุนมารว่าจอมมารออกปากไล่เขาแล้วรีบไปสิสมุนมารคนนั้นจึงได้รีบวิ่งออกจากตรงนั้นไปจอมมารถึงกับส่ายหัวบอกว่าตนน่ะไล่อี้เอ๋อต่างหากไม่ใช่ไล่สมุนแต่อี้เอ๋อนั้นก็ยังลอยหน้าลอยตาวิ่งตามเขาเพื่อจะเอ่ยคำขอบคุณที่ช่วยนางเอาไว้สองครั้งแล้วนะนางบอกว่าอยากตอบแทนเขาบ้างเอาเป็นว่านางจะทำอาหารให้เขาเพื่อเป็นการขอบคุณก็แล้วกันจอมมารรำคาญนางมากจึงใช้พลังซัดนางจนกระเด็นออกไปนอกพิภพมารทันทีแต่อีเอ๋อก็ยังไม่ยอมแพ้นางกลับมาพร้อมกับหม้อซุปใบใหญ่มายืนปรุงน้ำแกงบำรุงอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าพิภพมารทำเอาทหารมารที่เฝ้าประตูถึงกับน้ำลายสอยืนมองหม้อน้ำแกงอย่างกระหายแต่เมื่อจอมมารมาถึงพวกทหารก็รีบสลายตัวเพราะกลัวจะโดนทำโทษอีเอ๋อนั้นก็รีบตักน้ำแกงที่เพิ่งปรุงเสร็จมาให้เขาลองชิมแต่เขาก็ปฏิเสธเสียงแข็งแล้วก็ยังคงไล่นางให้ไสหัวไปก่อนจะหันหลังกลับเข้าไปแต่อีเอ๋อจอมตื้อซะอย่างมีหรือจะยอมแพ้ง่ายๆวันต่อมานางก็กลับมาอีกครั้งคราวนี้ใช้เมนูผัดผักรวมที่แสนจะธรรมดาที่เป็นอาหารหลักของแดนมนุษย์มายืนผัดหน้าประตูมารซะเลยจอมมารก็ออกมาไล่เช่นเคยแต่นางก็หยิบผัดผักหนึ่งชิ้นขึ้นมาให้เขาลองชิมดู คราวนี้น่าแปลกมากเพราะกลิ่นอาหารตรงหน้าทำให้เขานั้นนึกถึงวันเวลาเก่าๆจึงได้ลองชิมดูปรากฏว่ามันเป็นรสชาติที่เขาไม่เคยได้กินมาก่อนนับพันปีแล้วเขายื่นมือมาหยิบอาหารตรงหน้าเข้าปากอีกพร้อมน้ำตาที่ไหลออกมาเมื่อได้ลิ้มรสชาติที่โหยหามานานแล้วเขาเอ่ยปากกับอี้เอ๋อว่าตั้งแต่วันนี้ให้นางทำอาหารจานนี้ให้เขาทุกวันได้ไหมนางต้องการอะไรเขาจะจัดให้คราวนี้อี้เอ๋อนั้นถึงกับยิ้มออกแล้วตอบรับทันทีสิ่งที่นางต้องการก็แค่ห้องครัวที่สมบูรณ์ที่สุดในสามภพนี้ก็เท่านั้นส่วนทางด้านหลานซูนั้นเมื่อโอย่าหนีไปแล้วนางก็มารับผิดชอบมารับผิดต่อหน้าราชาปีศาจบอกว่าเป็นนางเองแหละที่ซุกซนจนเข้าไปพัวพันกับหงเพลิงแล้วก็ได้นำเข้ามารักษาตัวในแดนปีศาจหากจะจับคนผิดส่งจอมมารก็ให้จับนางไปได้เลยราชาปีศาจก็ถอนหายใจเพราะก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นฝีมือของนางจึงถามย้ำอีกครั้งให้นางนั้นได้มีโอกาสตอบใหม่แต่นางนั้นก็ยังยืนยันคำเดิมบอกว่านางนั้นทำแค่คนเดียวไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครเลยทำให้จอมมารนั้นมีท่าทางหนักใจมากขึ้นกว่าเดิมอีกเออจอมปีศาจนะคะเพื่อนๆทำให้จอมปีศาจนั้นมีท่าทางหนักใจมากขึ้นกว่าเดิมอีกถึงตอนนี้จึงจำเป็นต้องจับนางนั้นเอาไปขังคุกเอาไว้ก่อนส่วนทางด้านเวยจือนางเอกของพวกเรากับเหยียนเย่พระเอกของพวกเราตอนนี้ก็พักรักษาตัวอยู่ที่หมู่บ้านรอยต่อระหว่างแดนปีศาจแล้วก็แดนมนุษย์อย่างมีความสุขทั้งสองนั้นใช้ชีวิตประจำวันราวกับสามีภรรยาคู่หนึ่งเหยียนเย่นั้นแกะสลักตุ๊กตาไม้เอาไปขายที่ตลาดทุกวันเพื่อนำเงินมาซื้อของใช้ในบ้านส่วนเวยจือนั้นก็คอยหุงหาอาหารทำความสะอาดบ้านไว้รอเขาวันหนึ่งเขาใช้เงินที่หามาได้ซื้อปิ่นปักผมกลับมาให้นางด้วยทำให้นางนั้นดีใจมากเวยจือเห็นตุ๊กตาไม้ที่เหยียนเย่แกะสลักก็แปลกใจมากที่ตุ๊กตาเหล่านั้นน่ะไม่มีหน้าตาเขาจึงบอกว่าเขาทำแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนางจึงเอ่ยว่าหากมันมีหน้าตาด้วยก็คงดีดังนั้นในคืนต่อๆมาเหยียนเย่นั้นก็แอบลุกขึ้นมาแกะสลักตุ๊กตาไม้เป็นรูปหน้าตาของเวยจือแต่ก็ไม่ให้นางได้เห็นแต่ว่านำไปแอบไว้ที่ใต้หมอนแต่เวยจือนั้นก็รู้เข้าจนได้เพราะนางนั้นไปทำความสะอาดที่นอนให้กับเขานางแอบยิ้มอย่างดีใจที่เห็นเขานั้นแกะสลักรูปของนางด้วยแต่ในคืนต่อมาระหว่างที่เหยียนเย่แอบมาแกะสลักตุ๊กตาเช่นเคยก็พบว่ารอยแผลจากการที่จอมมารซัดพลังเข้าใส่ตอนนี้มันก็เริ่มออกฤทธิ์อีกแล้วแต่เขานั้นก็ยังคงกัดฟันสู้ทำตัวเป็นปกติเพื่อไม่ให้เวยจือนั้นตกใจ พอตกดึกเขาก็แอบมาแช่ตัวในอ่างน้ำแล้วก็ใช้พลังเทพในการรักษาแต่เหยียนเย่ก็ตื่นขึ้นมาพบจนได้นางตกใจมากที่เขานั้นมีอาการเช่นนี้แต่เขาก็ปลอบใจนางว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเขานั้นใช้พลังเทพรักษาไม่นานก็หายได้ที่พิภพมารนะคะในวันต่อมาเมื่ออี้เอ๋อตื่นขึ้นมาก็พบกับโต๊ะทำครัวแล้วก็หม้อซุปใบใหม่เอี่ยมพร้อมกับเครื่องปรุงแล้วก็ของสดสำหรับทำอาหารมากมายจัดวางเอาไว้ให้นางแล้วล่ะค่ะทำให้นางนั้นดีใจมากคิดทำเมนูมากมายเพื่อเอาใจจอมมารและเมื่อนางเปิดดูหีบอีกสองใบที่สมุนของจอมมารนำมาให้ก็พบว่ามันเป็นอาภรณ์สตรีที่งดงามนักส่วนอีกหีบก็เป็นอาวุธซึ่งมีดาบเล่มหนึ่งอยู่ในนั้นนางเองสงสัยมากไม่รู้ว่าจะเอาดาบพวกนี้มาทำไมแต่แล้วก็ปิ๊งไอเดียบางอย่างขึ้นมาจึงได้หันมาหยิบอาภรณ์สีโอรสมาสวมใส่แล้วก็รีบทำอาหารให้จอมมารทันทีเมื่อทำอาหารเสร็จแล้วก็รีบเข้าไปเรียกจอมมารที่กำลังยืนจ้องดอกฮวาหรงอยู่เมื่อเขาหันมาเห็นนางในอาภรณ์ชุดนั้นทำให้เขาตกตะลึงแล้วก็เอ่ยชมว่าชุดสวยมากๆเขานั้นนึกถึงตอนที่เวยจือนั้นสวมใส่ชุดนี้อยู่ไม่ได้คิดถึงอีเอ๋อเลยตรงหน้าเนี้ยสักนิดนึงเมื่อเขามาถึงโต๊ะอาหารอี้เอ๋อนั้นก็แนะนำเมนูหลากหลายเลยจากนั้นก็บอกให้เขานั้นตามนางมาดูเมนูที่ขอนำเสนอเป็นพิเศษซึ่งก็คือเนื้อย่างที่ใช้ดาบในหีบนั่นแหละเอามาทำเป็นไม้เสียบเมื่อจอมมารเห็นเช่นนั้นก็โกรธมากรีบดึงดาบที่เสียบเนื้อนั่นออกจากกองไฟทันทีแล้วตวาดใส่นางที่ใช้ดาบเล่มนี้มาทำเช่นนี้เขามีคำสั่งออกมาว่าตั้งแต่พรุ่งนี้ไปห้ามนางเข้ามาในตำหนักศักดิ์สิทธิ์แม้แต่ก้าวเดียว ส่วนทางด้านเวยจือนางเอกของพวกเรานั้นเมื่อเห็นว่าเหยียนเย่นั้นยังคงบาดเจ็บอยู่จึงออกไปเก็บสมุนไพรเพื่อจะนำมาใช้กับเขาแต่เมื่อนางกลับมาถึงบ้านพักก็ไม่เห็นเขาแล้วจึงได้ออกถามเพื่อนบ้านดูก็รู้ว่าเขานั้นออกไปที่ตลาดตั้งแต่เช้าแต่นางก็ยังคงแปลกใจอยู่เพราะปกติเขาจะต้องกลับมาก่อนพระอาทิตย์ตกดินนางจึงได้ออกไปตามหาเขาจนกระทั่งมืดค่ำแล้วเมื่อเวยจือกลับมาถึงบ้านก็พบว่าเหยียนเย่นั้นยังไม่กลับมานางนั้นรู้สึกเป็นห่วงมากแต่โชคดีที่ไม่นานเท่าไหร่เหยียนเย่นั้นก็เดินกลับเข้ามาเขายื่นขนมโกของแดนมนุษย์ออกมาให้นางเขาเห็นว่านางชอบจึงออกไปหาซื้อสิ่งนี้มาให้ เวยจือนั้นดีใจมากที่เขาทำเพื่อนาง แต่ก็ปรามเขาเอาไปว่าวันหลังอย่าได้กลับผิดเวลาแบบนี้อีก เขาก็บอกว่าไม่ต้องห่วงหรอก เขาน่ะเป็นถึงสุริยเทพนะ ว่าแล้วก็จูงมือนางออกมาที่หน้ากระท่อม แล้วก็ใช้อาคมทำให้ท้องฟ้าที่มืดมิดตอนนี้กลับมาเปล่งแสงสว่างสวยงามมากๆ เวยจือนั้นยิ้มอย่างพอใจ นางใช้อาคมของตนเองนั้นร่ายม่านแสงรุ้งขึ้นล้อมรอบพวกเขาทั้งสองคนเอาไว้ทำให้พวกเขารู้สึกมีความสุขมาก เหมือนทั้งโลกมีแค่เขาสองคน ตอนนั้นเองทั้งคู่ก็ตกอยู่ในภวังค์ของกันและกัน เวยจือนั้นหลับตาพริ้ม เหยียนเย่กำลังจะค่อยๆโน้มตัวลง หมายจะจุ่มพิษนาง แต่แล้วก็ต้องชะงักไปเพราะอาการบาดเจ็บจากพิษจากบาดแผล เขาค่อยๆหงายหลังล้มลงไปต่อหน้าต่อตาเวยจือ เข้าสู่ตอนที่ สิบสี่ นะคะเพื่อนๆ เมื่อเหยียนเย่พระเอกของพวกเราล้มลง ก็ทำให้เวยจือนั้นเป็นห่วงมาก รีบเข้าไปประคองเขาเข้าไปพักด้านใน ส่วนด้านจอมมารตอนนี้ เขามองดูขวดใส่ยาพิษ เซียนจีลั่ว ที่มีรูปแกะสลักของเหยียนเย่อยู่ด้านใน แล้วก็เห็นว่ามันมีปฏิกิริยาเกิดขึ้น ก็จะยิ้มออกมาอย่างพอใจแต่รอยยิ้มของเขานั้นถูกแลกเอาไปแล้ว ดังนั้นจึงทำได้แค่พยายามชักสีหน้า แล้วระเบิดอารมณ์เหล่านั้นออกมาด้วยความโกรธ จากนั้นก็มาดื่มเหล้าจนเมาไม้ ตอนนั้นเองอี้เอ๋อนั้นเอากับข้าวนั้นเอามาส่งพอดี เขาเห็นชุดที่นางใส่ก็คิดถึงเวยจือขึ้นมา เขารีบจับมือนางเอาไว้แล้วก็เรียกนางว่าพี่หญิง ก่อนจะพูดตัดพ้อเรื่องที่พี่หญิงติดค้างหนี้รักของเขามานับหมื่นปีโดยที่ไม่เคยสนใจใยดีเขาเลย ไม่ว่าจะกี่ชาติพี่หญิงก็ยังคงมีใจให้กับผู้ชายคนนั้น ซึ่งมันทำให้เขานั้นเจ็บปวดมากๆ ตอนนี้เขาใช้พิษเซียนจีลั่วกับชายคนนั้นแล้ว หากเขาไม่ตัดขาดจากรักกับพี่หญิง ก็ต้องตายสถานเดียว เมื่อจอมมารพูดมาถึงตรงนี้แล้วก็พยายามจะยิ้มออกมา แต่ก็ยิ้มออกมาไม่ได้อีเอ๋อที่สังเกตสีหน้าเขาก็ถามเขาไปว่าท่านกำลังจะยิ้มหรือ เขาตอบไปว่านานมากแล้วที่ไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังยิ้มอยู่ นางจึงถามว่าทำไมรอยยิ้มของท่านมันถึงแปลกประหลาดเช่นนี้เล่า ตอนนี้เขาเริ่มมีสติแล้ว จึงเล่าให้ฟังว่าเขานำรอยยิ้มไปแลกกับพิษเซียนจีลั่วมา ไม่ว่าอย่างไรเขาก็จะต้องทำให้พี่หญิงกลับมาเป็นของเขาให้ได้ หลังจากมื้ออาหารนั้น จอมมารก็ให้คนมาส่งอี้เอ๋อกับแดนสวรรค์ เพราะเทพกับมารมิอาจอยู่ร่วมกันได้ แต่ก่อนนางจะไปเขาก็ได้ฝากของสิ่งหนึ่งมาให้ เมื่อนางเปิดออกก็พบว่ามันคือไม้มารที่นางต้องการตั้งแต่แรก เมื่อทางด้านอี้เอ๋อมาถึงสวรรค์ ก็พบกับจักรพรรดิสวรรค์เข้าพอดี เขาเห็นว่านางแอบไปเที่ยวเล่นที่พิภพมารอีกแล้ว จึงสั่งให้กักบริเวณสำนึกผิดสามเดือน คราวนี้อี้เอ๋อนั้นยอมรับผิดแต่โดยดี ไม่โวยวายแม้แต่น้อย ทำให้ราชินีสวรรค์นั้นรู้สึกประหลาดใจ จึงได้ถามออกมา แต่ว่าอี้เอ๋อก็ตอบไปว่านางไปพบเห็นอะไรมามากมาย จึงคิดว่าการกักบริเวณก็ดีนะ จะได้ให้นางนั้นหยุดใช้ความคิดบ้าง นางมอบหวีที่ทำจากไม้หมื่นมารให้ราชินีสวรรค์นำไปหวีให้กับจักรพรรดิเพื่อจะให้ผมของเขาที่มันเป็นสีขาวกลับกลายมาเป็นสีดำขึ้น แล้วก็หวังว่าจะช่วยปลอบประโลมจิตใจของจักรพรรดิได้บ้าง ราชินีสวรรค์นั้นอดเป็นห่วงหลานสาวไม่ได้ จึงได้ถามว่าต่อไปนั้นนางมีเรื่องอันใดให้ต้องคิดกันหรือ อีเอ๋อจึงถามเรื่องรอยยิ้ม ถ้าหากเรายอมแลกรอยยิ้มกับของบางสิ่ง ของสิ่งนั้นต้องทำให้เรามีความสุขมากใช่ไหม แต่ทำไมบางคนแลกมันกับสิ่งที่ทำให้เศร้าใจเสียงั้น แต่เทียนโหหรือว่าราชินีสวรรค์ก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่าหลานของนางกำลังพูดถึงอะไร นางจึงบอกให้ท่านป้าเนี่ยนำหวีนี้ไปหวีให้จักรพรรดิเสียก่อน จากนั้นค่ะทางด้านอี้เอ๋อนางก็คุ้นคิดต่อว่า หากจอมมารไม่มีรอยยิ้ม เช่นนั้นนางแบ่งให้เขาสักครึ่งหนึ่งก็คงดี เขาจะได้ไม่ต้องทำหน้าเศร้าแบบนั้นตลอดไป อีกด้านหนึ่งของแดนมนุษย์ ตอนนี้ชิงหวนนั้นก็กำลังนำทหารสวรรค์ออกตามหาเหยียนเย่กับหงเพลิง ตามคำสั่งของจักรพรรดิสวรรค์อยู่ เหยียนรั่วผ่านมาแถวนั้นพอดีจึงแวะคุยกับเขา เหยียนรั่วนั้นรู้ดีว่าชิงหวนเองก็หนักใจไม่น้อยที่ต้องรับภารกิจนี้มาจากตำหนักสวรรค์ แม้เขาจะพยายามถ่วงเวลาไว้มากขนาดไหน ถ่วงเวลาแล้วให้มากที่สุดเพื่อช่วยเหยียนเย่ แต่อีกทางหนึ่งก็ต้องทำให้ทหารสวรรค์ที่ติดตามเขานั้นยังมีกำลังใจทำงานอยู่ เหยียนลั่วจึงได้เตือนเขาว่าไม่ว่าเขาจะพยายามอย่างไร แต่สุดท้ายแล้วเหยียนเย่เนี่ยก็ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยตัวเอง ว่าแล้วก็จากไปทันที ทางด้านเหวยจือนางเอกของพวกเราตอนนี้ก็ออกมาเก็บสมุนไพรอีกเช่นเคย นางเจอเข้ากับอีกาตัวหนึ่งที่ติดกับดักอยู่บนต้นไม้ จึงได้ใช้พลังนั้นช่วยปล่อยมัน มันจึงเอ่ยปากขอบคุณนางที่ช่วยไว้เป็นครั้งที่สอง โดยครั้งแรกก็คือที่บ้านของนางเอง ตอนนั้นมันหมดแรงจนปีกหัก นางก็ใช้พลังทำให้มันมีเรี่ยวแรงลุกขึ้นบินต่อได้ เวยจือถามมันว่าเป็นปีศาจอีกา แล้วทำไมไม่มีร่างเป็นมนุษย์เหมือนปีศาจตัวอื่นๆล่ะ มันจึงบอกว่ามันเป็นแค่อีกาธรรมดาไม่ใช่อีกาปีศาจหรอก ที่สื่อสารกับเวยจือได้เพราะนางนั้นคือใต้เท้าหงเพลิงที่มีพลังอำนาจ สื่อสารกับสัตว์ปีกได้ทุกชนิด เวยจือเมื่อได้ยินเช่นนั้นจึงยิ้มออก แล้วบอกให้อีกาตัวนั้นน่ะรีบกลับบ้านเถอะ นางก็จะกลับเหมือนกัน อีกาก็บอกว่าบ้านมันน่ะอยู่ไกลจากที่นี่มาก พอเวยจือถามก็ได้รู้ว่าบ้านของมันอยู่ใกล้ๆกับบ้านของแม่ของนางนั่นเอง ดังนั้นนางก็จึงรีบกลับมาที่พัก แล้วเขียนจดหมายบอกแม่กับน้องว่านางนั้นสบายดี ฝากอีกาเนี่ยให้คาบไปส่งให้ด้วย ซึ่งอีกาตัวนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ มันคาบเอาข้อความที่เวยจือฝากมาให้ ไปโยนให้กับเวยเย่น้องชายของนาง เมื่อเขาเปิดออกดูก็ดีใจมาก รีบเรียกท่านแม่ให้ออกมาดู แล้วชี้ไปทางอีกาตัวที่คาบข่าวมาส่ง แม่ของเขาก็รีบเอามือปิดปากบุตรชาย เพราะกลัวว่าใครนั้นจะมาได้ยินเขา แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว ตอนนี้คนของเว่ยหลิงเย่ที่ซุ่มดูอยู่ พอรู้ว่าอีกาตัวเนี้ยเอาข่าวของเว่ยจือมาส่งให้ที่บ้าน เขาก็รีบกลับไปรายงานหลิงเย่ทันที เมื่อนางรู้เรื่องก็ได้แอบตามอีกาตัวนี้ไป จนพบกับกระท่อมที่เวยจือนั้นอาศัยอยู่กับเหยียนเย่ เช้าวันต่อมา เมื่อเวยจือนางเอกของพวกเราตื่นขึ้นก็พบกับร่างของหลิงเย่ที่นอนสลบอยู่หน้ากระท่อม จึงได้รีบนำเข้าไปนอนพักในบ้าน เมื่อหลิงเย่นั้นฟื้นขึ้นมาแล้วก็รีบนำจดหมายที่เวยจือนั้นฝากอีกาไปให้ทางบ้าน เอาออกมาให้เวยจือดู แล้วก็เล่าว่าหลังจากที่เวยจือกับอาจารย์นั้นหนีออกมาแล้ว พวกมารก็บุกสำนักปายลู่ ทางราชสำนักก็ไม่พอใจมาก คิดว่าเวยจือนั้นมีพลังมารมากไป จึงจับตัวแม่กับน้องชายของนางนั้นไปขังเอาไว้ หลิงเย่เองพยายามติดสินบนพวกทหารเพื่อให้แม่กับน้องของเวยจือนั้นปลอดภัย ตอนที่อีกามาส่งข่าวคนของนางที่ให้เฝ้าดูก็เลยนำจดหมายเนี้ยมาให้นาง จึงได้ตามอีกาตัวนั้นมาถึงที่นี่ แต่ระหว่างทางก็โชคร้ายเจอกับปีศาจจึงได้หนีมา ไม่คิดชีวิตจนเป็นลมล้มลงไปแบบนั้น นางบอกอีกว่าพรุ่งนี้ราชสำนักก็จะประหารแม่กับน้องชายของเวยจือแล้วนะ เมื่อเวยจือได้ยินเช่นนั้นก็คิดจะไปช่วยทันที แต่ก็ยังเป็นห่วงทางด้านของเหยียนเย่แล้วก็หลิงเย่ด้วยที่ไม่สบายอยู่ จึงบอกให้หลิงเย่นั้นนอนพักอยู่ที่นี่ก่อนก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวถ้าหากอาจารย์กลับมาก็ฝากบอกเขาด้วยว่า นางนั้นกลับไปฉลองวันเกิดให้กับน้องชาย ไม่ต้องเป็นห่วงนาง ว่าแล้วก็รีบเคลื่อนย้ายตัวเองไปยังคุกหลวงเมืองอี้ตูทันที หลินเย่นั้นมองตามด้วยความสะใจ ที่สามารถล่อให้เวยจือนั้นออกไปได้สำเร็จตามแผน เมื่อเวยจือไปที่คุกหลวงก็พยายามมองหาน้องชายกับแม่ แต่คนของหลิงเย่กับราชครูก็วิ่งเข้ามาบอกกับนางว่าแม่กับน้องของนางนั้นถูกย้ายไปที่ลานประหารด้านทิศตะวันออกแล้ว นางก็จึงรีบตามออกไปทันที เมื่อนางออกไปแล้วคนของราชครูก็รีบยิงพลุส่งสัญญาณให้ราชครูรู้ว่าหงเพลิงนั้นมาติดกับแล้ว ทำให้ราชครูและพระสนมรู้สึกพอใจยิ่งนัก ราชครูนั้นยังไม่คิดที่จะกำจัดหงเพลิงทันที เขาคิดจะเก็บนางเอาไว้ใช้งาน โดยจะต้องหยั่งเชิงดูเสียก่อน ทางด้านของเหยียนเย่พระเอกของพวกเรา ตอนนี้เขามาที่ตลาด แล้วก็นำหยกของเวยจือออกมาซ่อม จนกระทั่งค่ำก็กลับมาที่กระท่อม เขาได้ยินเสียงในครัวจึงตามเข้าไปเพราะคิดว่าเป็นเวยจือที่กำลังทำอาหารอยู่ แต่พอเห็นว่าเป็นหลิงเย่เขาเองรู้สึกประหลาดใจมาก รีบถามหาเวยจือทันที แต่หลิงเย่นั้นก็บอกว่าเวยจือออกไปทำธุระสักพักก็จะกลับ แล้วก็บอกให้เขานั้นทานน้ำแกงที่นางอุตส่าห์ทำไว้รอสิ แต่เหยียนเย่นั้นก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่นางทำเลย ยังคงถามหาแต่เวยจือว่าไปไหนกันแน่ หลิงเย่จึงบอกไปว่าเวยจือนั้นกลับไปเฉลิมฉลองวันเกิดของน้องชายของนาง ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก นางคงกลับมาเร็วๆนี้ แต่เมื่อเหยียนเย่รู้ก็ยิ่งเป็นห่วงเวยจือมากขึ้นกว่าเดิม เพราะการกลับไปแดนมนุษย์ของเวยจือนั้นถือว่ามีอันตรายมาก จึงคิดจะตามไปด้วย แต่ก็ถูกหลิงเย่นั้นห้ามเอาไว้ พิษที่บาดแผลของเหยียนเย่ก็กำเริบขึ้นมาอีกครั้ง พอหลิงเย่นั้นเห็นก็รู้ได้เลยว่า นี่คือพิษเซียนจีลั่วที่ร้ายแรงที่สุดในสามพิภพ หากบุรุษมนุษย์ท่านใดโดนพิษนี้ไปแล้วล่ะก็ยังไม่รีบตัดรักก็จะต้องตายภายในเจ็ดวัน แม้แต่สางเซียนเองก็ไม่มีละเว้น แต่ระยะเวลาจะขยายขึ้นเป็น สี่สิบเก้า วัน วิธีแก้ไขที่ง่ายที่สุดก็คือการตัดใจจากคนที่รักเสีย แต่ว่าเหยียนเย่พระเอกของพวกเราก็บอกว่าก่อนเขาจะมาพบกับเวยจือ เขานั้นเคยรักในสรรพสิ่ง ตอนนี้เมื่อได้เจอเวยจือแล้วจะให้เขาทำเป็นว่าไม่รู้สึกอะไรต่อนาง คงไม่ได้หรอก เขายินดีจะเจ็บตัวดีกว่าอยู่อย่างไร ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้ ตอนนั้นเองยิ่งเขาเจ็บปวดเพราะพิษ รักของเซียนจีลั่วทำงานหนักขึ้นกว่าเดิม หลิงเย่ก็พยายามเข้ามาโอบกอดเขาที่ด้านหลัง แต่ก็ถูกเขานั้นสะบัดออกไปอย่างรังเกียจ เมื่อนางเห็นว่าเขานั้นไม่ยินดีรับน้ำใจจากนาง และยังจะยอมตายเพื่อเวยจืออีก นางก็จึงได้บอกเขาไปว่า เขามาช้าไปแล้ว ตอนนี้เวยจือคงตายภายใต้คมดาบของพวกนางไปแล้ว เพราะนางล่อให้เวยจือไปติดกับดักเอง เหยียนเย่พยายามจะออกไปช่วย แต่เพราะพิษของเซียนจีลั่วทำให้ร่างกายของเขานั้นไม่อาจจะต้านทานได้ ตอนนี้ก็ได้แต่นอนสลบคาประตูกระท่อมไปเลยค่ะ เมื่อหลิงเย่เห็นเช่นนั้นก็ตัดใจจากเขา แล้วค่อยๆก้าวข้ามร่างของเขาออกไปทันที โอ้โห ใหญ่มนุษย์ตัวนี้มันไม่มีความเกรงใจนะคะ มหาเทพเลยค่ะ สุริยเทพของพวกเรานะคะ นอนที่หน้าประตูให้ผู้หญิงเดินข้ามไปเลยค่ะ โอ้โห ฉากนี้สุดๆนะคะ มีความสุขกันมากๆ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่กับตำนานเลือดฟีนิกซ์นะคะ ในตอนที่ สิบห้า ค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ